เรามาฝึกอ่านกันต่อนะครับ i s t does so i a s t does so มันเป็นแบบนั้นใช่ไหม Ich hole den ดินสอเป็น Bleistift Ich hole den Bleistift เดี๋ยวฉันจะไปเอาดินสอมา Ich sage ja Ich sage ja Ich sage ja oder nein o r e r อนฉันจะพูดว่าใช่หรือไม่ก็พูดว่าไม่เราจะเน้นอ่านกันนะเราจะไม่ต้องไปตอบอย่างนายนะครับ t i e vol k s i i ส im h i m ไอม์ i า i ีวอล is ์อินี่เขาบอกว่าอะไร เมฆมันอยู่ในถังก็คงไม่ใช่แล้วล่ะ The torte is auf dem Tisch The torte is auf dem Tisch เค้กอยู่บนโต๊ะ Eine Wespe hat sechs Beine Eine Wespe hat sechs Beine ตัวต่อมีหกขา Eine Käse ist aus Honig. Eine Käse ist aus Honig. Tian, Tamata Der Biber ist im Wasser. Der Biber ist im Wasser. Die Biber ist in der Tupe. ist The c y ัลเ is i ย t ่ e นทู Tu ครมทามทาอยู่ในหลอดครมทามันอยู่ในหลอด, tha, อลอด The b i ย n e นอร a อ b ู u อ d n บ่ e อรลูกแพรก็อยู่ที่ต้นของมัน The f e d e r is ยูท The feather is untouched. คนนกมันอยู่ที่ปลาคนนกก็คงไม่อยู่ที่ปลานะ I n e l a m p e h a t e I n see. g l e I n e l a m p e h a t e I n see. g โคมไฟมันมีครีบ Salat i s t a u s shock c ช็อกโกสลัดอ s ส u t าสช็อกโกแลตสลัดทำมาจากช็อกโกแลตอชคานชนกูดเล n อีกคานชนกูดเลฉันสามารถที่จะอ่านได้ดีแล้ว